สถานีต่อไป ปากน้ำ Next station ปากน้ำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการกันค่ะ โดยวิธีการเดินทางสามารถใช้รถส่วนตัว หรือเดินทางด้วยรถสาธารณะ รถไฟฟ้า BTS เดินลงที่สถานีปากน้ำและเดินต่อประมาณ 7 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ โดยทางจะแยกเป็นซ้ายและขวา จะต่างกันตรงที่ถ้าเราเลี้ยวขวาจะเข้าทางประตูหลัง แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะเข้าทางประตูหน้าค่ะ โดยทางที่เห็นอยู่นี้คือประตูหลังค่ะ จะมีไดโนเสาร์2ตัวยืนต้อนรับเราอยู่เลย ถึงแล้วค่ะ หอชมเมืองสมุทรปราการ ส่วนที่เราสามารถเดินชมได้มี 3 ส่วนค่ะ โดยแบ่งเป็นนิทรรศการ 2 ส่วนและจุดชมวิว 1 ส่วน เราเริ่มจากจุดชมวิวชั้นที่ 23 กันก่อนเลยค่ะ ลักษณะคือเป็นจุดชมวิวแบบ 360 องศา สามารถเดินเป็นวงกลมได้เลย จากที่ตั้งเรือนจำกลางจังหวัดสมุทรปราการ เคยเป็นที่ใช้คุมขังนักโทษมาก่อน ปัจจุบันกลายเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานการเรียนรู้ และหอชมเมืองสมุทรปราการ ซึ่งเป็นหอชมเมืองทางราชการที่สูงที่สุดในประเทศไทย โดยมีความสูงอยู่ที่ 179.5 เมตร ส่วนจุดชมวิวชั้น 23 นี้ และสวนนิทรรศการชั้น 25 เราสามารถเดินชมได้เอง โดยไม่ต้องมีไกด์นำทางค่ะ ส่วนนิทรรศการชั้น 1 ถึง 3 ต้องมีคนนำทางเพื่ออธิบายสิ่งต่างๆในนิทรรศการค่ะ โดยรอบแรกจะเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้า รอบละ 2 ชั่วโมง ส่วนรอบต่อไปไม่ต้องรอถึง 2 ชั่วโมงนะ สามารถเข้าชมได้เลยทุกๆ 20 นาที ตอนนี้เปิดให้ชมฟรีถึงแค่ 31 ตุลานี้เท่านั้นนะ หลังจากนี้ผู้ใหญ่จะคิด 60 บาท และเด็ก 40 บาทค่ะ โดยนิทรรศการที่กล่าวไปนั้น ในคลิปนี้เราจะไม่ได้พาไปชมนะคะ ต่อมาคือส่วนนิทรรศการของชั้น 25 ค่ะ มีลักษณะ 360 องศาเดินชมได้รอบเหมือนเดิม โดยแต่ละส่วนจะแบ่งออกเป็นห้องนิทรรศการเป็นเรื่องๆตามที่เห็นเลย โดยส่วนแรกคือเรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่ ห้องที่ 2 เรื่องของวิชาชีพ ส่วนที่ 3 ชื่อห้องว่าเรื่องในกระเพาะหมู ห้องต่อไปเรื่องราวของโรคเรื้อน ห้องต่อมามีชื่อห้องว่าเรื่องทางใจ ห้องต่อมาเรื่องราวของการเปิดทางเบี่ยงเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม
ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณศาลาดุสิตาลัย สวนจิตรลดา
ตามแนวพระราชดำริ
วันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม
ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ
พุทธศักราช 2536 สะพานขึงแฝดแห่งแรกของไทยที่งดงามด้วยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น เป็นโครงสร้างแบบคอนกรีตอัดแรง มีความสูงจากระดับน้ำสูงสุดที่กึ่งกลางสะพานประมาณ 50 เมตร เพื่อให้เรือขน ส่งสินค้าสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ นอกจากประโยชน์ในการสัญจรและการบรรเทาวิกฤตจราจรแล้ว ยังมีความงดงาม โดดเด่นในแง่ของโครงสร้างทางวิศวกรรมและสถาปัตย
และส่วนสุดท้ายขัตติยปราการค่ะ และนี่คือส่วนด้านหน้าของหอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ ต่อมาคือบริเวณของสวนรอบๆของหอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ และถ้าชอบสามารถกด Subscribe และสามารถกดกระดิ่งไว้ด้วยได้เลย ถ้าอยากจะคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยให้มือใหม่หัดทำคลิปด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ